ไม่รู้ว่าใช่จำปาหรือเปล่า
มึงไม่ต้องแอบมอง
ไปเจอเขาไหมนะ
ถ้ามึงอยากจะช่วยมัน มึง ไปบอกให้ปล่อยตัว ไอ้เพชร บอกมา
พวกมึงแม่งมัน
เออ มึงนั่งลง
เกินเยียวยาจริงๆแล้ววะ
มึงลองดูกูมึงอยากลองดีก็ลอง เอาสิ
บ่อยนะเว้ย
ลองมา มึงวางกูพอดีกลายเป็นซากแน่
ปลาเป็นอะไร ก็มีข้อแลกเปลี่ยนกับมึงเหมือนกัน
มึงจะแลกอะไร
ถ้าจำปาเป็นอะไรไปเนี่ย
ฮะ
กูก็จะเอาไอ้เพชรเนี่ยออกมาแบบที่มันเจ็บตัวเหมือนกัน ถ้ามึงทำเขาเป็นอะไรไปมึงก็ไม่ได้เพชรกลับมานะ
ก็แล้วแต่กูไม่สนใจอยู่แล้ว
มึง กูคิดว่ามึงไม่กล้าหรอก
มึงท้ากูเหรอ แล้วแต่มึงนะ
มึงกล้ามึงก็ลองดู
หน้าโง่เฮ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ เป็นเรื่องที่เศร้านะวันนี้ต้องบอกว่าผมเองเนี่ยไปได้ยิน ลุงมั่นมาพูดกับผมว่าน้องจำปาเนี่ย หายออกจากบ้านมา สองสาม วันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยยังไม่กลับบ้านเลย เขามาบอกให้ผมฟังเนี่ย ผมเองก็ตกใจเหมือนกันนะที่ได้ยินแบบนี้จากปากลุงมั่น ก็ ลุงมั่นเองเนี่ยก็ขอความช่วยเหลือจากผมนะ ให้ผมเนี่ยช่วยตามหาจำปาให้ทีพอจะรู้หรือเปล่านะว่าจำปาเนี่ย ส่วนมากชอบไปตรงไหนนะ ก็ผมเองก็ เป็นห่วงนะ ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว แต่ผมเนี่ยด้วยความเป็นห่วงของผมนะ ซึ่งเราเองก็รู้จักกัน เกิดไม่ช่วยเนี่ยมันก็จะยังไงยังไงอยู่นะครับทุกคน ก็ครับทุกคนก่อนจะรับชมคลิปนี้ผมขอฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ดูคลิปก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคนไปก็เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันเลยนะทุกคนไป ครับทุกคนตอนนี้ก็เดินทางนะ ก็ต้องบอกว่าผมเองเนี่ยจะไปหาที่แรกนะที่ผมคิดว่าจำปาเนี่ย จะมาที่นี่นะ เพราะว่า น้องจำปาเองเนี่ยถ้าเกิด เหมือน ไม่พอใจใครหรือถูกใครว่าทำร้ายเนี่ยก็จะมาหลบกบดานอยู่ที่ วัดร้างนะทุกคน ซึ่งผมเองเนี่ยก็เคยมาเจอแล้วรอบหนึ่งก็ตอนนี้เดี๋ยวผมเองก็จะเข้าไปหาดูที่วัดร้างก่อนนะครับทุกคน ถ้าไม่เจอผมก็จะไป อีกที่หนึ่งนะ ซึ่งเป็นที่ห้างที่พี่แฟร์ได้สร้างไว้นะครับทุกคนไปก็ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะ ถามว่าดีนะไหมมันก็ดีนะ แต่ก็มีฝนตกปล่อยๆลงมาบ้างเล็กน้อยนะครับทุกคน ทุกคนตอนนี้เหมือนจะถึงบริเวณทางเข้าไปทางวัดร้างแล้วนะ ต้องบอกว่าวันนี้ทุกคนผมเองไม่ได้ไปเส้นที่มีพระพุทธรูปนะ แต่ผมมาเส้นข้างหน้า เพราะว่ามันเดินทางสะดวกกว่าไวกว่านะ นี่ทุกคน ผมเองก็มาถึงแล้วนะ กว่าจะมาถึงก็ใช้เวลาพอสมควรนะ ไม่นานเกินไปนะครับทุกคน ดูดิ พวกเศษอะไรนะ เขาเรียกตะไคร่เหรอทุกคน ที่เกาะตามอิฐบล็อกอย่างเงี้ย ขึ้นเยอะมากเลยนะ ผมคิดว่าก็น่าจะอยู่หลายปีแล้วตรงเนี้ย ถึงเป็นสภาพแบบนี้นะ ผมเองก็ต้องดูซ้ายดูขวานะเผื่อจำปาเนี่ยแอบซ้ายขวาอยู่เราไม่ทันสังเกตนะ ดูดิ ทุกคนดูบรรยากาศดิ มันแบบว่าดีนะทุกคนบรรยากาศ ตอนนี้เหมือนมีฝนตกลงมาบ้างเล็กน้อยแล้วนะทุกคน ก็คงจะเห็นนะ ผมก็พอจะเห็นอยู่บ้างในกล้อง ผมเองก็ไม่อยากจะแหงนขึ้นข้างบนเท่าไหร่ เพราะว่าน้ำฝนเนี่ยมันจะโดนกล้องแล้วกล้องมันจะเบลอนะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเราหาบริเวณรอบๆวัดก่อนเลยนะ เมื่อกี้ถึงทางเข้าแล้วนะ ตอนนี้ก็ต้องไปอีกสักพักหนึ่งก็จะถึงตัววัดร้างนะครับทุกคน ดูดิฝนไปเดินทางกันต่อดีกว่า เดี๋ยวเราไปหาที่แรกกันก่อนเลยนะ ผมเองก็ช่วยเหลือเท่าที่ผมช่วยเหลือได้นะ ถ้ามันเกินกำลังผม ผมก็ต้องบอกกับลุงมั่นไปว่าผมไม่ไหวนะทุกคน เราเอาแค่ตามกำลังเราก็พอนะครับทุกคน ที่ผมช่วยเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าผมอยากจะกลับไปคบไปหาเขานะทุกคน ช่วยก็เพราะว่าเคยรู้จักกันนะทุกคน แล้วผมเองเนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่อยากจะกลับไปคบกับเขาแล้วนะ เพราะว่าพวกพี่ๆ เอฟ ซี ก็บอกมาว่าคบกับคนป่าแบบเนี้ยมันก็มีแต่เรื่องนะทุกคน ผมก็ตัดสินใจแบบที่พวกพี่ๆทุกคนเขาพูดกันนะ ครับทุกคนก็อย่างที่ผมพูดไปนะ ทุกคนก็เข้าใจผมนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเริ่มเดินทางกันต่อดีกว่านะครับ ไป ก็ต้องบอกเลยว่า รกมากๆเลยนะทางเนี่ย เสียงน้ำ ก็หรือเสียงลมนี่แหละดังมากๆเลยนะครับทุกคน นี่ก็ บ้านหลังนั้นนะ ไม่ใช่บ้านกุฏิที่ผมเคยเจอ สมิงพระอยู่ในนั้นนะแต่ผมจัดการไปแล้ว ผมจะไปดู กุฏินั้นนะ ทุกคน ผมเจอในกุฏินั้น เหมือนมีอักขระอะไรอยู่นะ ได้ ผมไม่เข้าไปดีกว่าถ้า มันมีคนจริงๆเนี่ยมันก็ต้องมีการส่งเสียงออกมาแล้วนะ แต่นี่ไม่เห็นมี เสียงอะไรออกมาเลย นะ ลองถ่ายมุมสูงให้ดูแล้วว่าให้ดูนะจะเจอหรือเปล่า ไม่มีอะไรนะทุกคน ดูทั่วๆเลย ผมว่าเดี๋ยวผมไปหาที่อื่นดีกว่านะ ตอนนี้เหมือนมีฝนตกลงมาค่อนข้างหนักแล้วนะไม่ปล่อยๆแล้ว เดี๋ยวผมจะลอง ไปดูอีกตุกุฏิหนึ่งที่มัน สูงสูงกว่านี้นะ ซึ่งต้องบอกกุฏินั้นน่ะเป็นคล้ายๆกุฏิสองชั้นเลยก็ว่าได้นะครับทุกคน ออกจากตรงนี้ก่อนดีกว่านะเพื่อไปหา กุฏิ สองชั้นนั้นนะ โอ๊ยอยากกัดขาวะ แมลงเข้าตาก็เยอะมากเลยทุกคนเมื่อสักครู่นี้มันเข้าตาผมไปแล้วดีนะผม บี ปิดตาทัน ก็ยัง มันไม่เข้าตาผม ถ้ามันเข้าตาผมเนี่ยเจ็บน่าดูเลยนะ อ่ะเดี๋ยววันเดี๋ยวไปหาตรงกุฏินั้นดีกว่านะไป ครับทุกคน ตอนนี้ผมเองก็ มาถึงกุฏิที่ผมบอกแล้วนะ เนี่ย ข้างบนนี้เลยทุกคน ผมจะ หารอบๆดูก่อนถ้า ไม่เจอก็ต้องขึ้นไปหา บน กุฏิ นะชั้นบนทุกคน เดี๋ยวดูข้างล่างก่อนนะครับทุกคน จู่ๆก็จาม ไม่มีอะไรนะทุกคน ข้างล่าง เหลือชั้นบนที่เราต้องขึ้นไปดูนะ ไม่แน่ผมอาจจะเจอเบาะแสเพิ่มเติมก็ได้ข้างบนนะทุกคน นะครับ ไป จีวรพระอีกแล้วทุกคนผมเจอจีวรพระบ่อยมากเลยนะ กองตามพื้นไว้แบบเนี้ย ทุกคน ทุกคนดูต้นไม้ต้นนี้ดิ เนี่ยนะ มาดูกิ่งมันที่มาอย่างเงี้ย ปกคลุมกุฏินี้เลยก็ว่าได้นะ กิ่งมันเนี่ย ทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม เหมือนผมจะได้ยินเสียงอ้อนวอนขอร้องอะไรสักอย่าง ใช่ไหม แต่ก็ต้องซุ่มดูก่อนนะ ไปทุกคนเดี๋ยวผมขอขึ้นไปซุ่มดูก่อนว่าใช่หรือเปล่า ไป ครับทุกคนก็ตอนนี้ผมซุ่มอยู่นะ ยังไม่กล้าแบบที่จะมองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคน
อยากตายไหมล่ะ
เจออะไรนั่นนะ
ฮะ
ไม่รู้ว่าใช่จำปาหรือเปล่า
มึงไม่ต้องแอบมอง
มันเจอเขาไหมนะ
ถ้ามึงอยากจะช่วยมัน มึงไปบอกให้ปล่อยตัว ไอ้เพชร บอกมา มึงจะเอาไง ฮะ
เฮ้ยใจเย็นๆเฮ้ย ใจเย็นเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ไปจับตัวเขาทำไม
ถ้ามึง ไม่ปล่อยไอ้เพชร ไปคุยกับผู้นำเมืองลับแล ให้ปล่อยตัวออกมา
กูบอกว่าเขาไม่เกี่ยวไง
ไอ้นี่
มึงจะจับตัวเขาไว้ทำไม
ปักลงเนี่ย
มึงทำคนที่ไม่รู้เรื่องได้ยังไงวะ พวกมึงแม่งมัน
เอ้า มึงนั่งลง
เกินเยียวยาจริงๆแล้ววะ
มึงลองดูกูมึงอยากลองดีก็ลอง เอาสิ
บ่อยนะเว้ย
มึงเข้ามา มึงวางอาวุธมึงลงก่อนดีกว่า ก่อนที่ไอ้นี่ลงเป็นซากข้างล่าง มึงจะเอาไหม
ใจเย็นๆเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้พวกมึงจะจับตัวเขาทำไม
ความสูงระดับนี้ตกไปก็คงจะไม่รอด มึงคิดเอาละกันมึงจะเอาไง
มึงปล่อยเขาแล้วกูจะช่วยเพชรออกมา
เฮ้ย มึงไปช่วยมาก่อน
กูไม่ไว้ใจพวกมึง
กูก็ไม่ไว้ใจมึง
พวกมึงเนี่ย
ดูหน้ามึงสิกูไว้ใจมึงมากนะ
พวกมึงเนี่ยพอได้ตัวปุ๊บเนี่ยพวกมึงก็จะทำแบบที่พวกมึงตั้งใจไว้อยู่แล้วนะ
ฮะ อ่า มึงเลือกเอาละกันระหว่างชีวิตเมียเก่ามึงคนนี้ กับ แลกกับไอ้เพชร มึงคิดเอา
จำปาใจเย็น
มึงอย่าดิ้น ถ้ามึงยังดิ้นอยู่กูผลักมึงลงจริงแน่
ทุกคนครับ ผมก็ต้อง
ฮะ ยังไงมึงเลือกเอา
เอาชีวิตน้องจำปาก่อนนะเดี๋ยวผมเนี่ย
มึงเลือกเอา
จะไปบอกกับท่านผู้นำพง
มึงพูดเหี้ยอะไรยังนะ มึงจะเอาไง กูให้โอกาสมึง สามวิ มึงจะเอาไงมึงจะช่วยใคร
เออเดี๋ยวกูจะช่วยเพชรออกมา
หนึ่ง สอง
กูบอกเลยกูจะช่วยเพชรออกมา
เฮ้ย มึงไปช่วยเพชรออกมา มันนางจำปา
มึงอย่าทำอะไรจำปานะถ้ากูรู้ว่าจำปาเป็นอะไร
เมียเก่ามึงพอดีกลายเป็นซากแน่
กูว่ามีข้อแลกเปลี่ยนกับมึงเหมือนกัน
มึงจะแลกอะไร
ถ้าจำปาเป็นอะไรไปเนี่ย
ฮะ
กูก็จะเอาไอ้เพชรเนี่ยออกมาแบบที่มันเจ็บตัวเหมือนกัน
มึงทำให้ได้ก่อน
มึงก็เลือกดูเอานะ
มึงเอาตัวไอ้เพชรออกมาให้ได้ก่อน
กูเอาออกมาเนี่ยกูจะมาให้มึงดูว่า มึงจะได้รับรู้ความเจ็บปวดของลูกพี่มึงนะ กูจะทำให้มึงแบบเจ็บปวดเหมือนกันถ้ามึงทำจำปา
แต่มึงก็ได้รู้ ฮ่ากูไม่สนใจตอนนี้กู ไม่กลัวเพราะกูมีไพ่ที่เหนือกว่ามึง มึงไปเอามา
มึงก็ลองดูเหมือนกันกูจะทำให้มึงเห็นเหมือนกัน
ถ้าไอ้เพชรมา อีนี่ได้กลับไป ถ้ามึงยังมัวลีลอลีลาอยู่ กูโยนจริงแน่ มึงอยากเอามา
มึงโยนดูมึงก็ เอาตัวประกันถ้ามึงทำเขาเป็นอะไรไปมึงก็ไม่ได้เพชรกลับมานะ
ก็แล้วแต่กูไม่สนใจอยู่แล้ว
มึง กูคิดว่ามึงไม่กล้าหรอก
มึงท้ากูเหรอ แล้วแต่มึงนะ
มึงกล้ามึงก็ลองดู
หน้าโง่เฮ้ย มึงฟังเสียงดิ
มึงมึงก็ไม่กล้าเห็นไหม
ฟังเสียง มึงฟังเสียงมันกำลังร้องขอชีวิตกู มึงฟังสิ มึงฟังเสียง เพื่ออะไรวะไอ้เจ็ดฮะ
บ่อยนะเว้ย
มึงคิดกูไม่กล้าใช่ไหมล่ะ
มึงไม่กล้าหรอก
กูยอมแลกทุกอย่างกูไม่กลัว ไม่ได้ความตาย
ถ้ามึงทำมึงก็ไม่ได้ตัวลูกพี่มึงคืนมา
เอาดิอ่า มึงจะเอาไง
ทุกคน
มึงเลือกเอา รอชีวิตอีนี่
ลุงมั่น ก็สงสารนะถ้าเป็นไรไปเนี่ย
เพชร มึงเลือกเอา มึงเลือกเอา
ทุกคน
มึงจะเอาไง
ผมต้องเอาไอ้ตัวไอ้เพชรออกมาให้ได้ไปบอกท่านผู้นำ
ก็แค่นั้นแหละมึงไปจ้ะ กูจะรอที่นี่ไป
มึงนะ เดี๋ยวมึงก็ได้รู้นะ มึงไม่มีวันรอดแน่ๆ
เดี๋ยวมึงก็รู้เหมือนกันว่าไอ้นี่จะเป็นไงถ้ามึงยังลีลาตรงนี้ กูให้โอกาสมึงห้าวิถ้ามึงยังไม่ออกไปไอ้นี่เป็นซากข้างล่างแน่หนึ่ง สอง
คนผมก็ต้องทำตามมันที่มันพูดนะ
สาม
ไม่อย่างนั้นเนี่ย น้องจำปาก็อาจจะไม่รอดนะ ทุกคน ก็ผมต้องเอาตัวไอ้เพชรออกมานะ
ไป รีบไปซะก่อนที่มันจะมีเวลาอยู่
แล้วก็ไปบอกท่านผู้นำพงด้วยนะ ว่าตอนนี้จำปากำลังเกิดอันตรายรวมถึงไปบอกลุงมั่นด้วย นะ
มึงไม่ได้พูดมากเมียเก่ามึงตายแน่
มันเยอะ รอเย้ยผมนะทุกคน ผมก็ไม่มีทางเลือกนะครับทุกคนก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะ ผมเองก็ต้องรักษาชีวิตคนเหมือนกัน นะครับ ไปทุกคนเดี๋ยว ผมเองก็จะ เดินทางออกจากที่นี้ก่อนเพื่อไปที่เมืองลับแลไปคุยกับผู้นำพงนะ ให้เอาตัวของ ไอ้เพชรเนี่ยมาหลอกล่อพวกมันก่อนนะทุกคน นะครับ ทุกคนก็ผมต้องขออภัยด้วยนะที่ไม่สามารถช่วย จำปาออกมาได้นะเวลานี้ นะครับ มันยังอยู่ข้างบนอยู่เลยนะ มันจะรอผมตรงนั้น ผมเองก็ต้อง ลงมาพร้อมกับ ไม่ได้อะไรเลยทุกคน ก็ทุกคนครับเดี๋ยวผมเองจะขอเดินทางกลับละ แต่เรื่องนี้ยังไม่ต้องถึงหูลุงมั่นนะ ถ้าถึงหูลุงมั่นเนี่ยมีหวังลุงมั่นเนี่ย ต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆนะ ไปทุกคนเดี๋ยวผมเดินทางกลับแล้วนะครับทุกคนไว้พบกันคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน